ไกลไหม อ๋อ นี่ โดนอีกแล้ว โอ้ย อย่างแจ่ม โดนอีกแล้วเนี่ยโดนละ ทำไมตีแม่นจังเนี่ย ไซส์เบอร์เบอร์เลยทั้งนั้นเลยฮะไซส์ใหญ่ๆเลยเนี่ย ตัวนี้โดน หัว ระวังกระเด้ง ปาทุบ เบอร์ เฮ้ย ยังไง เอาหลุด อันนี้ใช้กระดีนะครับกระดี โอ้โห นะครับน้องเขาโดนครับผม โอ้ไม่เห็นตอนวัดเลยฮะ นะแต่โดนไปละ มาลุ้นดูว่าเป็นปลาอะไรครับผมนะ ผมก็อยากเห็นเหมือนกันว่าเขาทำอะไรกัน เห็นดังฟิวฟิวฟ้าว มาลุ้นดูมันคือปลาอะไรเนี่ย นี่ครับนี่ครับโดนละ ไหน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  ไหน อุ้ย ตัวเบลเริ่มเลยครับผม นี่ฮะ โอ้ นี่ครับผม เป็นปลานิลครับผมเนี่ยฮะโอ้โหสุดยอด นะครับ ใช้วิธีกระชากครับผม นี่ครับเด็ดมาก มันเป็นยังไงน้องปลานิลมันขึ้นฝูงเหรอ ปลานิลมันจะขึ้นฝูงอยู่กลางครับผมแล้วก็ตีใส่ครับผม ใช้เบ็ดกระชากอะนะ ใช้กระดีก็ได้ถ้าไม่มี นะก็จะ ตีเข้าไปกลางฝูงแล้วมันก็จะเกี่ยวออกมาแบบนี้ฮะ อ๋ออันนี้ตีไม่ถึงวินยา อย่าไปลอง เดี๋ยวมันจะ ติดกัน ดูนี่ดูนี่แบบนี้ครับผมตีเข้าไปแบบนั้น โดนไหม <laughs> อย่างโหด สุดยอด ดูไหม โดนไหมอุ้ยโดนครับผมเนี่ยฮะ โดนอีกแล้ว อย่าให้หลุดนะ นี่ครับ โอ้โห สุดยอด นี่เลย ใช้คัน ไบรสันบูด้วย <laughs> เจ๋ง โดนแล้วครับ เป็นปลาอะไรเนี่ย น่าจะปลานิลเหมือนเดิม เห็นไหมเห็นฝูงขึ้นกลางแม่น้ำไหมครับผมนะ มันขึ้นฝูงครับ โดน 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 ปลานิลทอดกรอบครับผมโดนคีบเลยครับผมเนี่ยฮะคือ อย่างแจ่ม ไซส์อ้วนๆนี่ครับ คือ ป๊าด สุดยอด แจ่มมาก ไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้เลยครับผม <laughs> ไม่เคยเห็นวิธีการตกอะไรแบบนี้เลย เด็ดมากครับผม เอาดูต่อวินออกมาตกไม่เป็นอ่ะอุปกรณ์เราไม่พร้อม ดูเขาดูไหมดูไหม นะอ๋อดำๆนะใช่ไหม เอาเลย เห็น ตีถึงไหม อยู่ข้างบนนี่ชัดเลยอ่ะข้างล่างนี่อาจจะไม่ค่อยชัด โอเค ต้องตีแม่นๆนิดนึงแล้วก็ ปึ๊บโอ้โห ปึ๊กเลยใช่ไหม ลองขอลองเลยนะ <laughs> โอ้ย มันต้องตกที่กลางฝูงมันครับผมนะถึงจะมีโอกาสสูงนะครับ ถ้า ไม่เข้าฝูงมันก็ หมดสิทธิ์อะนะ เราต้องอยู่ที่สูงๆแล้วมันจะเห็นเลยครับผมท่านผู้ชมนะจะเห็นเป็นเงาดำๆครับ มันจะขึ้นเป็นฝูงๆ เหมือนกับว่ามันร้อนอะนะมันขึ้น มา ลอยบนผิวน้ำอะครับขึ้นมาเป็นฝูงเลยนะ ก็ใช้วิธีเนี้ย <laughs> ปลานิลป่าครับ นะ ไกลไหม อ๋อนี่ โดนอีกแล้วโอ้ย อย่างแจ่ม เห็นไหม เห็นเบสิกเขาดูไว้ มาวินสนใจ <laughs> เนี่ยสไตล์การตกแบบนี้ไม่เคยเห็นเลยโอ้ยมึงจะเคยเห็นนะครับผมโอ้ยสุดยอด เอ้ย เด็ด <laughs> โอ้ ก็แต่มันก็อันตรายหน่อยนะครับผมก็ระวังด้วยนะครับ การพลาด เวลามันกระเด้งเข้ามาก็อาจจะ เป็นอันตรายต่อร่างกายของเราได้นะครับ เอาหลุดเห็นไหม แบบนี้ครับผมนะ สายเอ็น ก็ ถ้าเป็นสายเอ็นก็ไม่ควรนะครับผมนะมันจะเด้งดึงนะ ก็ควรจะเป็นสาย PE ใช่ไหมน้อง สาย PE แล้วก็เป็นชุดตีปลอมของเรานี่แหละ นะถึงจะทำแบบนี้ได้นะครับ นะเงาดำๆพอดีเลยเอาเลย โอ้เห็นไหมถ้ามันไม่ได้จังหวะมันก็ไม่โดนนะครับผมนะ ดู เนี่ยดีเลย เนี่ยครับผมชุดสายหน้าของน้องเขา จะเป็นแบบนี้ ถ้าไม่มีก็ใช้กระดีได้ไหม ได้อยู่เนาะกระดีเนาะโอเค นี่ครับดูน้องเขา มาละฝูงเข้ามาใกล้ละ อุ้ย นู่นโดน เห็นไหม <laughs> โดนเลย วินลองดิ เอาดิ ทำแบบนั้นอะ มาวินอยากลอง ต้องลองหลายๆแบบหลายๆแนว <laughs> การตกปลาไม่มีอะไรผิดถูกครับผม ไซส์เบอร์เบอร์เลยทั้งนั้นเลยฮะไซส์ใหญ่ๆเลยเนี่ย ตัวนี้โดน หัว ระวังกระเด้ง ปาทุบ เบอร์ เฮ้ย ยังไง เอาหลุด อันนี้ใช้กระดีนะครับกระดี12 กรัม กี่กรัมไม่รู้ เนี่ยไซส์ใหญ่เลยเนี่ยอ่ะคือ เด็ดมาก ขอได้สักตัวก็พอละ โอ้ย
โอ้หลุดอีกแล้ว
โอ้ย
พี่ว่ารูปเป็นซิป
ทำไมไม่ปึ๊กกับเขาบ้างวะ โอ้ สุดยอด เฮ้ย เด็ด โดนอีกแล้ว
น่าจะใหญ่นะ
ใหญ่ไหม น่าจะมีไซส์ครับผมตัวนี้ โดนอีกแล้วเนี่ย โอ้โห เด็ดมาก รู้สึกว่ากระดีนี่โอกาสน้อยครับผมถ้าทำตัวเบ็ด แบบน้องเขานี่โอกาสสูงมาก นะ ใช้2ตัวเนาะ ตัวเบ็ด2ตัว ดูอัดกำลังอัดอยู่เลยฮะ มันก็จะหนักๆนิดนึงเพราะว่ามันขวางมา <laughs> โอเค เห็นไหม ปั่นขึ้นมาเลย
ตัวใหญ่ยังไม่ขึ้นน้ำเลย
ยังไม่ขึ้นยังไม่เห็นตัวเลยเนี่ย โอ้ยบอส
อยู่ข้างๆ
นี่ เป็นอะไรที่สุดยอดมากๆเลยครับผมท่านผู้ชมนะเธอไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้เลยฮะ <laughs> นี่ฮะโอ้โห โอ้โห สุดยอด อุ้ย ปึกเว้ย <laughs> ปึก มือ โอ้โห มือเกือบหัก เว้น เออ เย้ยวิน มือเกือบหักอะเมื่อกี้ โดนอีกแล้ว โอ้ สุดยอดเลยอะ โคตรแจ่มครับ ฝูงนี้ ถอย ตัวนี้น่าจะไม่รอดแล้วนะ นี่ครับ โดนลูกกระตาครับผมเนี่ยฮะเห็นไหม สุดยอดเลย ปลานิลที่นี่นะฮะปลานิลธรรมชาติครับปลานิลป่าครับ นี่ครับ เด็ดสุด ชากสุดโหด นะเธอลองดูแล้วเอวลั่นตัดเลยครับผม ทำแบบน้องเขานะฮะน่าจะไม่ไหวครับ โอ้โหน้องเขาก็ยังเป็นเด็กๆหนุ่มๆอยู่เลยนะก็ได้เลยนะ <laughs> ใบนะเทิง อาจจะไม่ไหวครับ <laughs> โอ้สุดยอด เด็ดมาก โอ้โหฝูงหายไปละ ไปนู่น โดนอีกแล้วเนี่ยโดนละ ทำไมตีแม่นจังเนี่ย อย่างแม่นเลยครับผมโดนอีกแล้วนี่ฮะ แบบนี้เอาไปเผาสบายเลยวิน ไม่ต้องไปตลาด ไซส์เผาเลยฮะ โอ้โห ปึ๊บนี่เห็นไหม ไซส์ใหญ่ๆทั้งนั้นนะครับ <laughs> มาวินสนใจครับผมเนี่ยฮะจุดนี้2ตัวเลย เด็ดๆ ดู โอ้ แม่งเอ้ย อุ้ยโดนวิน โดน วิน อุ้ยหลุด หลุด อะไรวะ มันต้องย้ำหรือเปล่า โอ้ย ไม่รอดครับผมนะเทิงไม่รอดครับ วิธีนี้ โอ้โห ยอมเลย น้องเขามาแป๊บเดียวโดนเลย นะเธอตีเป็นร้อยไม้ยังไม่ได้เลยครับผมนะ น้องเขาโดนอีกแล้ว เฮ้ยยอมเว้ย ยอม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  นั่น ดูดิ เฮ้ย ต้องไปทำอุปกรณ์มาใหม่ครับผมถึงจะได้ครับ นอนไม่หลับแน่คืนนี้ ไม่โดนเว้ย โอ้ อย่างโหด อย่างโหด อือหือ อือหือ ดูดิ สุดยอด เฮ้ย ขอยืมสักไม้ได้ไหม ขอตีสักไม้ได้ไหม โอ้โห มาเอาเบ็ดคันนี้มา เบ็ดคันนี้แหละ นอนไม่หลับเลยเว้ย นอนไม่หลับ <laughs> นอนไม่หลับ โอ้ โอ้ ลองเลย เอานะเอานะ ตีไม่ถนัดครับ เกี่ยวที่ตัวเบ็ดเลยนะ ไม่งั้นนอนไม่หลับแน่ครับผมท่านผู้ชม เห็นไหม โอ้ มันหนักนี่หว่าเนาะ โอ้ยปึ๊กเว้ย ปึ๊กเลยอะ เฮ้ยเจ๋ง <laughs> มาวินได้ <laughs> ไหน นี่ครับท่านผู้ชม มาวินได้ครับผมโอ้โห นะเทิงโอ้โหอ่อนค่ามากๆนะอุตส่าห์ขอยืมของน้องเขาแล้วนะ ยังไม่ได้เลยฮะ โอ้ย สุดยอด สำหรับคลิปนี้นะครับก็ ไม่ไหวครับนะเทิงแห้วนะ ก็อาจจะเป็นเพราะว่าอุปกรณ์ของเรามันไม่พร้อมนะครับ ถ้าจะเล่นแนวนี้อาจจะต้องใช้คันแบบแข็งๆปึ๊กๆเลยนะครับผมนะสายหนักๆนะครับนะคันอ่อนๆแบบน้าเทิงเนี่ยอย่างที่เห็น วัดติดนะครับแต่ก็อัดมาก็หลุดนะครับผมนะ มาวินก็ได้ไปตัวหนึ่งยอมหรือยังยอมแล้วนะพ่อจะกลับละ เนี่ยฮะต้องใช้คันแข็งเมื่อกี้ไปลองใช้เบ็ดของน้องเขาโอ้โห แข็งโป๊กเลยครับผมนะถึงว่าวัดติด แน่นปักตลอดทุกตัวนะครับถ้าโดนนะครับผมนะ อ่อนไปนิดครับผมคันนี้ เล่นแนวนี้ไม่ไหว โอเคครับผมสำหรับทริปนี้ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ทริปหน้าครับ สวัสดีครับ